ณ บัดนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ต้นกำเนิดเพลงลูกทุ่งสมบัติของชาติอันยิ่งใหญ่ที่มีแต่ความสนุกขอเชิญทุกคนลุกขึ้นมาลำในชุมทางดาวทองรำวงย้อนยุค
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการที่ท่านผู้ชมรอคอยนะครับเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์นะครับ รายการเพลงไทยลูกทุ่งรายการเดียวที่ยังคงอนุรักษ์และก็สร้างสรรค์ทั้งนักร้องดังครั้งอดีตนักร้องที่กำลังจะเริ่มมีชื่อเสียงในยุคปัจจุบันมารวมไว้ในรายการของเรานะครับขอบคุณที่กรุณาติดตามและช่วงนี้ยังคงอยู่กับรายการชุมทางดาวทองตอน รำวงย้อนยุคครับท่านเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่วาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง 7 HD
กด35
ในรายการ
ชุมทางดาวทอง ขอบคุณน้องๆนางรำและแดนเซอร์ของเราทุกคนนะฮะแน่นอนครับการประกวดรำวงย้อนยุคนั้นเป็นการเล่าเรื่องว่าเรื่องราวของลูกทุ่งไม่ได้มีแค่เพลงลูกทุ่งที่เราเคยฟังแต่ย้อนก่อนเป็นลูกทุ่งคือรำวง
ถูกต้อง
และก่อนจะมาเป็นเพลงรำวงก่อนจะมาเป็นเพลงลูกทุ่งมันมีเพลงขั้นกลางอยู่
เพลงอะไรจังไงคะ
เนื้อเพลงเนี่ยเป็นแบบว่าใช้คำพูดตรงๆมีภาษาแบบภาษาบ้านๆสมัยอาจารย์คำรณจำได้ไหม
ถูกต้องครับ
ซึ่งแต่งโดยอาจารย์ปอชื่นประโยชน์
แม้คุณรู้ไกลถ้าจะรู้ประวัติเพลงคนเรามันต้องอายุถึงนะถ้าไม่งั้น
มันต้องหน้าต้องได้ด้วยหน้าต้องได้หน้าไม่ได้ไม่ได้ถ้าอยากได้หน้าต้องโอบะเสียงเหน่ครับ
อ้าวเชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เอ้า
ครับผม
ไหนบอกว่าลาออกไปแล้วไง
ออกไป2 วันรู้สึกว่าไม่มีกินก็เลยมาสมัครใหม่ครับ
พี่โนครับ
ครับ
ขยับไปนู่นดิ ไป
ไม่รู้เรื่อง
เราไม่ได้เป็นหัวหน้าแล้วเราต้องไปอยู่ไกลๆหน่อย
คำว่าน้ำใจเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงพูดมันน้ำตาจะไหลครับ
ทำไมฮะ
พี่เชื่อไหมครับ
เชื่อครับ
ยัง พี่ บ้านเขาอยู่เมืองกาญนู่น
ใช่
ผมอยู่กรุงเทพมหานคร
โอ้ยสะดวกเลยนี่
นี่เห็นไหมเวลาพวกเขามีงานอ่ะเขาก็จะเชิญชวนผมไปทุกงานไม่ว่าขึ้นบ้านใหม่กฐินบ้านหรือว่าอะไรกันแล้วแต่วันเกิดมันผมก็ไปครับ
วันเกิดแล้วพองานคุณอ่ะ
ไม่มีใครไปสักคนเลยครับพี่
ทำไมไม่ไป
แล้วคุณจัดงานที่ไหน แอฟริกาครับ
เฮ้ย
ใครจะไปล่ะ ที่ปูมาทั้งหมดต้องตบคำว่าแอฟริกาอย่างเดียวเท่านั้นครับผม
เอาแล้วผมจะไปยังไงถูกอ่ะ ไม่เห็นยากเลยดีคุณรู้จักสนามหลวงไหมครับ
รู้จัก
เริ่มต้นสนามหลวงครับ
ครับผม
ไปนั่งเรือหางยาวที่นั่นครับ
ไปแอฟริกาเนี่ยนะ
ไปแอฟริกาครับ
นั่งเรือหางยาวที่สนามหลวง
ใช่ครับ
ครับผม
ไปลงที่หนองจอกครับ
ไปลงหนองจอกจำไว้จำไว้จำไว้จอก ผ่านของแสบๆ
ใช่ครับแล้วไปต่อสามล้อปั่นครับ
สามล้อปั่น
เพื่อจะได้มาลงที่วิภาวดีครับ
อ๋อนี่วิภาวดีใกล้ๆ
ถนนช่อง7ช่อง7
แล้วจะนั่ง อะไรมึงจะนั่งอ้อมไปทำไม
เขาเป็นใคร
นายก
ไม่ห้ามมันบ้างเหรอ
ห้ามทำไมอ่ะ
ไม่รู้เอางี้ดีกว่าบ้านคุณมีเพลงลูกทุ่งแอฟริกาไหม
ลูกทุ่งสบายมากเลยครับ
คุณลองร้องลูกทุ่งบ้านคุณให้ฟังดิ
แอฟริกามีรำด้วย Sannu ku da iri mata da yara maza kuna lafiya de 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 de. Nde ni da kai na gidan sinima ช่อง 7 สีขนาดก้อนเนบัวนี ชุมชาวดังทองขนาดก็ขเมรฟราเซงเงเซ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 ง โว้ดู
เดี๋ยวร้องใหม่แบบตะกี้ ร้องใหม่ให้เหมือนตะกี้
ดนตรีมา
ดนตรีไม่ต้อง ร้องเลย
ไม่เอาดนตรี
ไม่ต้องเอาดนตรีคำเลิก
ขึ้นยังไงครับ
ไม่ถามกูเรื่องมันหรอก
ขึ้นเลยคำแรก
สี่
เมื่อกี้โอยเมื่อกี้โอย
อันนี้
โอย
อันนี้ท่อนสองไง
ท่อนสอง
เอาท่อนแรกมา
เอาท่อนแรกครับ
โอ้ยก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ สันนุกุเรนมาตาเดียมาตาคุณอะไรเปียโอเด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 
เมื่อกี้ไม่มีเดเดเด ไอเดเดเดไม่มี
มึงจะจำความทำไม
จะไปจำเพลงเลย
จะจำผิดทำไม
ขอบคุณมากขอบคุณ
ขอบคุณนะครับทีมงานโอบาเสียงเหนือ
โจอี้ครับผม
โจอี้นะขอบคุณมากครับ
ผมอยากจะบอกว่าปวดเข่าเคยเป็นไหม
เป็น
ปวดเข่ามีสองแบบปวดเข่าแล้วมันบวมๆ
ใช่
อันนั้นเนี่ย
บวมแดง
เขาเรียกว่าจับโปง
ครับ
ต้องไปถามอาจารย์สมพงษ์และอาจารย์แสงรุ้งจากโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนหรือวัดโพครับเชิญครับ
เอาเชิญเลยครับ
คือบางทีเราปวดขา
สวัสดีครับ
กระดูกหลวมหรือเปล่าไอ้เข่ามันบวมๆอย่างนี้มันเกิดอะไรขึ้นเขาเรียกจับโปงเหรอครับอาจารย์
โปงค่ะจับโปงเนี่ยในโบราณนะคะมันคือโรคลมชนิดหนึ่งโรคลมแต่ว่าเป็นโรคลมจับโปงที่เกิดที่ข้อเข่าหรือบางทีก็เกิดที่ข้อเท้ามันจะเกิดได้สองทีเดินเยอะๆอย่างเงี้ยกลับมาเอ๊ะทำไมเข่าร้อนๆแล้วมีอาการบวมๆอันนั้นนะคะเป็นอาการเริ่มต้นของเขาแล้วค่ะ มันจะบวมแดงนะคะ
เราจะบรรเทาอาการยังไงครับอาจารย์
เดี๋ยวขอที่นอนนิดนึงนะคะ
ที่นอนนะครับ
ที่นอน
ไม่เอาที่นั่งนะครับเอาที่นอนนะครับ ที่นอน
เลย
พี่บ่า
อาจารย์เดี๋ยวพี่บ่า
จองตลอดพี่โอมาเนี่ยชิบะ
ท่าไหน
นอนหงาย
ลักษณะจะง่วงเลยอ่ะ
นอนหงายแล้วก็ผายมือไปทางนู้นนะครับมือไปฝั่งนู้นอ๋อ
อันนี้สมมุติว่าถ้ามีอาการบวมที่เข่าใช่ไหมครับอันนี้เราจะไม่นวดตรงนี้เราอาจจะมานวดคลายพวกนี้แล้วก็ด้านข้างนี้ อันนี้คือถ้าเหนือเข่า ไปนี้เราสามารถนวดได้
พูดง่ายๆว่าถ้าเข่าบวมอยู่แดงอยู่อย่าไปนวดเขา
ใช่ครับ
ให้นวดด้านซ้ายกับด้านขวาข้างบนข้างล่าง
นวดด้านบนหรือด้านล่างให้ห่างกันให้ห่างจากจุดที่เจ็บจุดที่บวมแดงอยู่นะครับเราอาจจะกดค่อยๆกด เนี่ยครับ
เพราะบางทีอาการปวดตึงบวมอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดจากกล้ามเนื้อที่ใช้งานเยอะแล้วก็หดตึงเกร็งการนวดอะค่ะจะเป็นการลดแรงตึงของกล้ามเนื้อมันก็จะบรรเทาอาการได้ค่ะ
ขยับมาต่ำลงมานี้ ครับ ไม่ใช่เฉพาะมีอาการปวดเข่าแก้อาการปวดขาแก้อาการพวกขาไม่มีแรงได้ด้วย ครับอันนี้ก็คือ
คนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมนวดแบบนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ก็คือคลายกล้ามเนื้อพวกนี้นวดกลับไปกลับมาประมาณสัก3รอบหรือ5รอบอาการปวดหรือว่าอาการพวกนี้ก็จะคลายขึ้น
ครับ
จะดีขึ้น
ขาข้างนี้จะหายปวดขึ้น
ใช่ครับ
ข้างนี้ก็เป็นอัมพาตไป
แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการอย่างเงี้ยค่ะประมาณ1อาทิตย์แล้วมันไม่ดีขึ้นนะคะแนะนำให้ไปพบแพทย์ค่ะ
ก็คือเบื้องต้นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณหมอครับผมขอเตือนหน่อยนะฮะเอายาฆ่าเชื้อล้างมือหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นโควิดอยู่นะ
เอาละฮะนี่คือศาสตร์แพทย์แผนไทยสุดยอดของการรักษานั่นคือหัตถการไม่ต้องใช้ยา
หมด
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วพี่
วันนี้นะ ขอขอบคุณนะฮะ ไปยังโรงเรียนแพทย์แผนโบราณวัดพระเชตุพนโดยท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนนะฮะก็คือท่านเสรัตน์ตั้งตรงจิตนะครับต้องกราบขอบคุณท่านด้วยแล้วก็กราบขอบคุณอาจารย์สมพงษ์อาจารย์
ขอบคุณมากครับขอบ
คุณอาจารย์ครับ
ศิลปินเป็นไงศิลปินเป็นไง
ศิลปินวันนี้ครับผมไปพบกับศิลปินลูกทุ่งสาวสุดมันครับผมคุณจอยบียอน
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้น หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที กล้าลองไหมพี่ข้ามคลองรักกันรักกันถึงพี่อยู่ฝั่งกโน้นไกลโพ้นน้องก็ใฝ่ฝันอยากให้พี่ว่ายน้ำมาน้องคอยท่าทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ ถ้าพี่ทนว่ายน้ำข้ามคลองคลองข้ามคลองข้ามคลองที่กว้างห่างไกล น้องจะสุขอุราถ้าพี่ข้ามมาด้วยความเต็มใจ เอาความรักมาให้ชื่นใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้นน้องก็เฝ้าตั้งตารอพี่ว่ายข้ามมาสักที มาสิข้ามคลองรักกันรักกัน
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจอยบียอน
ครับจริง
ซึ่งบอกได้เลยถ้าจะให้ผมนึกถึงจอยบียอนผมจะนึกถึงนักร้องที่เป็นลูกทุ่งสาย international คือนักร้องลูกทุ่งที่ไปออกงานต่างประเทศบ่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้กลับมาร้องเพลงกับพี่จำรัก
ค่ะ
ทำไมถึงมาทาบทามเนี่ยปกติจอยกับคุณจำรักอยู่ไม่ได้อยู่ค่ายเดียวกันนี่
หนูก็ยังงงอยู่ เพราะว่าหนูจะเป็น คุณอาจะแบบอยากจะผสมผสานระหว่างเพลงเก่ากับคนยุคใหม่หรืออะไรสักอย่างนะคะก็เลยลงตัวที่หนูหนูก็เลยโชคดีอะค่ะที่คุณอาเมตตา
ใช่ไหมแล้วร้องหลายเพลงไหม
ก็มีเพลงคู่ด้วยค่ะแต่ว่ายังไม่เสร็จ
คู่กับใครอ่ะ
คู่กับนักร้องอีกท่านหนึ่งเป็นนักร้องที่ประกวดแล้วก็เข้าที่ค่ายคุณอา
สรุปแล้วคุณจำรักเขาปกติ RMS เนี่ยดูแลขายลิขสิทธิ์เพลง
ค่ะ
ตอนนี้เปิดเป็นค่ายเพลงด้วย
ก็ค่ะก็สนับสนุนนักร้องอีกหลายท่านค่ะ
อย่างเพลงที่พี่จอยร้องไปเมื่อกี้ก็คือเป็นชื่อเพลงว่ารัก
เป็นรักข้ามคลองค่ะแต่เป็นเวอร์ชั่นผู้หญิง
ถ้าเกิดว่าแฟนๆอยากติดตามอยากชมเนี่ยติดตามได้ที่ไหนคะ
หลักๆเลยก็ติดต่อที่บริษัท RMS นะคะแล้วก็Facebook จอยบียอนค่ะ IG จอยบียอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
ง่ายสุด Facebook จอยบียอนมีคนรู้อยู่แล้วมีคนตามอยู่แล้วเยอะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็จะได้ง่ายหน่อย search หาง่ายหน่อยและที่สำคัญก็คือว่านอกเหนือจากเพลงนี้ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็กำลังเตรียมเพลงใหม่นะคะแล้วก็เตรียมขายของขายอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะคุณอาเผื่อโควิดมาเราจะได้เตรียมตัวทัน
โอ้ย
ตอนนี้เราเตรียมตัวไม่ทันเลย
นี่คือแนวทางการคิดของศิลปินเดี๋ยวนี้จะไปคิดร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้แล้วเกิดมันมีเหตุการณ์เรื่องของโรคร้ายระบาดขึ้นมา
ทำไง
ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป
ยกเลิกงานหมดทำไงล่ะ
ไม่เป็นไรจอยบียอนนะฝากพี่ผู้ชมครับเชิญครับ
ก็ฝากติดตามจอยบียอนด้วยนะคะ Facebook จอยบียอน IG จอยบียอนนะคะแล้วก็ติดต่อได้ที่คุณอาจำรักนะคะที่ RMS นะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่นกมากๆเลยนะคะขอบคุณคุณอาจำรักด้วยขอบพระคุณทุกท่านที่ชมและขอบพระคุณทุกท่านที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ติดตามผลงานของคุณจอยบียอนได้2ช่องทางหลักๆนะฮะไปดูทาง Facebook ก็ได้หรือจะไปดู YouTube ของ RMS เขาก็มีช่องอยู่ผลงานเพลงของคุณจอยบียอนจะเป็นโชว์นะฮะไปตามที่ต่างๆให้ท่านได้ชมกันนะ
คุ้มค่าแน่นอนครับผม
และก่อนเข้าสู่การประกวดครับเรียนท่านผู้ชมว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุในระหว่างการประกวดเสียชีวิตบนเวทีบริษัท TQM Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
1 ล้านบาท
ถ้ากระดูกหักบนเวทีบริษัท TQM Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
100,000 บาท
และแน่นอนครับสำหรับผู้ชนะในซีซั่นรำวงย้อนยุคนะครับจะได้เข้าไปลุ้นเปิดแผ่นป้ายชิงทองคำมูลค่าสูงสุดถึง1 ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจอยบียอนนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประกวดรำวงย้อนยุคกันต่อเลยนะคะสำหรับรอบที่2กลุ่มที่3ค่ะ
จากการออดิชั่นที่ Imperial World สำโรงและวัดประสิทธิเวชทำให้เราได้ผู้ผ่านเข้ารอบทั้งหมดมา 36 คน และหนึ่งเดียวที่จะเป็นสุดยอดนักร้องรำวงย้อนยุค พร้อมรับซิงเกิลเพลงถ้วยรางวัล และการโปรโมทพร้อมลุ้นแจ็คพอตทองคำมูลค่าสูงสุดถึง 1 ล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองสำหรับคณะกรรมการได้แก่คุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติ ราชาเพลงแหล่และเจ้าตำรับรำวงย้อนยุคพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์ผู้สืบทอดการร้องเพลงลูกทุ่งฉบับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์คุณสามารถทองขาวเจ้าของ Big Love Music หนึ่งในหัวเรือใหญ่ผู้ขับเคลื่อนวงการลูกทุ่งอินดี้ เข้าสู่การประกวดครับผม 3 คนสุดท้ายในรอบที่ 2 วันนี้ครับผมขอบคุณลิขสิทธิ์เพลงจากบริษัท SSK Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด
ค่ะ
ลิขสิทธิ์เพลงจากพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์จากคุณอาสุดยอดบุญทูปและค่ายไผ่ร้อยก่อโดยคุณอาพยับคำพันธ์ครับ
ใช่แล้ววันนี้นะคะเราจะเข้าสู่การประกวดเลยละกันเพราะว่าเป็น 3 คนสุดท้ายของรอบที่ 2 แล้ว
ครับผม
มาเลย
สนับสนุนโดยนะคะซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะคะไปพบกับน้องนิวกระดกกร
กนกกรกุณทีตัวเล็กใจโตเตรียมร้องโอ้โหกันได้เลย
เลือกลูกคู่เลยเขายังไม่ได้เลือกเขายังไม่ได้เลือกไปนั่งนู่นก่อน
ก็ได้เลือกก็สร้างชิมาเองเนี่ย ตอนนี้นั่งเป็นตะคริวกินค้าแล้วตอนเนี้ย
เลือกไหมลูก
คู่ได้เดี๋ยวนี้
เอาพี่สายใยกับพี่ปุ๋ยค่ะ
เพลงที่ใช้กับลูกคู่ของหนูเนี่ยเพลงอะไรคะ
พุ่มพวงรำวงค่ะ
สวัสดีจ้า เชิญออกมาเต้นกันได้นะคะ มีใครห่วงพุ่มพวงยืนงงอยากรำวงแต่ขาดคนของไม่รำพี่จ้าอย่าใจดำน้องไม่มีคู่รำยืนคอยเห็นใจ น้องหน่อยพี่อย่าปล่อยให้ระกำพี่จ้าใจดำใจดำไม่มารำวง
ไปดูสิไปดู
เฮ้ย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  ฟังเสียงกลองเขาร้องรำวงเขาเจาะจงมีคู่รายลำแฟนเราช่างใจดำเขาร้องเขารำจบลงพุ่มพวงขาดคู่ฉันคอยอยู่คู่วง หรือพี่ไปไล่ลง เจออนงเลยมาลืมเรา เชื่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคู่น้องไม่มีเพราะพี่ไม่มาคอยตั้งตาไม่มาแม่เงา คงลืมรักเราหรือว่ามีสาวเคลียร์คลอ หลอกให้ น้องคอยใจเลื่อนลอยคอยรอ หรือพี่มัวอีออ ให้รอในวงรำวง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลีลาดีเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
หมดรอบหมดรอบหมดรอบเฮ้ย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 เชิญแขกไม่ใช่เป็นเต้นเอง
พี่เนี่ยต้องดูแลหนูไม่พอพี่ต้องดูแลพี่สายใยอีกคนนึงรู้ยัง
ลูกคู่ด้านโน้นเป็นยังไงครับทัพทิมกับน้องปิ่นครับผม
เป็นไงคะ
ชอบน่ารักดีใช่ไหม
แล้วเขาเหมือนทำได้หลายอย่างทั้ง entertain ด้วยแล้วก็ร้องก็ดีด้วย
ชอบเป็นนั้นว่าลูกคู่ชอบค่ะพ่อแล้วพ่อล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
พ่อไวพจน์ครับ
โอ้ยร้องถูกใจคุณตาเหลือเกินวันนี้ วันนี้หนูทำได้ดีแต่สำเนียงเอื้อนเอ่ยมีด้วยนะเอาเป็นว่าขอให้
โชคดี
ขอบคุณค่ะ
นึกว่าปักหลุด
น้องนิวร้องเพลงเร็วมีลูกคอด้วยไม่ธรรมดานะคะแล้วเพลงนี้จริงๆร้องยากอยู่นะเพลงของพี่พึ่งเพลงนี้นะคะแต่ว่าน้องนิวทำได้ มีความมั่นใจในเนื้อเพลงมากดูจากหน้าตาและกิริยานะคะและก็อาจจะมีเสียงเบาบ้างเป็นบางท่อนเท่านั้นเองแล้วก็ มีความสนุกสนานอยู่ในเพลงถือว่ามั่นใจร้องดีชอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะรับงานร้องเพลงแล้วก็รำแก้บนรำเปิดงานต่างๆนะคะสามารถติดต่อได้ทาง Facebook น้องนิวกนกกรค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0614751424 ค่ะแล้วก็สำหรับงานรำวงย้อนยุคนะคะสามารถติดต่อได้ทาง Facebook ประหลัดไตรภพบันเทิงสุขค่ะชื่อรำวงชาวยอง AEC ค่ะสามารถติดต่อได้นะคะ
รำวงชาวยอง AEC
ชาวยอง
อยู่ระยองอยู่แล้วครับผมไปสู่การประกวดกันต่อเลยครับผมคนที่2ของวันนี้สนับสนุนโดยน้ำส้มสายชูกลั่น 5% แป้งทอดกรอบซอสปรุงรสฉลากเหลืองซอสปรุงรสฉลากเขียวและน้ำจิ้มไก่ตราฉลากทองครับผมคุณรันธรรมชาติครับผม
เก่งมากเก่งมาก
รันธรรมชาติอายุ 40 พ่อหนุ่มอินดี้ที่ทำอะไรจนคาดไม่ถึงพร้อมทำให้อึ้งตลอดเวลาช่วงหน้า
หญิงใดแม้